สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ เอเอ็ม เว่าจาภาษาบ้าน ขอนำเสนอสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็ง แล้วลองมากินอาหารเสริมดูนะคะ ว่าจะดีขึ้นไหม ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับโรคมะเร็งก่อนนะคะ มะเร็งคือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของเซลล์ในอวัยวะต่างๆของร่างกาย โดยมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ เกิดเป็นก้อนเนื้อที่มีการลุกลามไปยังอวัยวะข้างเคียง หรือกระจายไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายได้ ผ่านทางระบบเลือด หรือระบบทางเดินน้ำเหลือง โรคมะเร็งมีหลากหลายชนิดขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เป็นจุดกำเนิดของโรค และชนิดของเซลล์มะเร็งค่ะ การให้เคมีบำบัด คุณก็อาจจะเจออาการเหล่านี้ก็ได้นะคะ เช่น มีไข้ หนาวสั่น ผมร่วง ลิ้นไม่รับรส อ่อนเพลีย ปวดในกระดูก คลื่นไส้อาเจียน ส่วนวิธีการรักษามะเร็งแบบฉายรังสี คุณก็อาจได้รับผลกระทบดังนี้คือ 1. ท้องผูก 2. มีไข้ตัวร้อนจัด 3. เป็นแผลในปาก 4. ผมร่วงอ่อนเพลีย 5. ชาตามมือและเท้า 6. เบื่ออาหาร ลิ้นไม่รู้รส และแนวทางการรักษาโรคแบบธรรมชาติ เราก็ต้องอาศัยอยู่ในสถานที่อากาศดี ถ่ายเทได้สะดวก มีอากาศบริสุทธิ์ รับประทานอาหาร ผัก ผลไม้ รสจืดตลอด หรือที่มีฤทธิ์เย็น ออกกำลังกายเบาๆ หรือตามวิถีชีวิต เช่น โยคะ ตักน้ำ ซักผ้า หุงข้าว ทำอารมณ์จิตใจให้ร่าเริงเป็นประจำ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ดอกไม้ ใบไม้ ใบหญ้า และปฏิบัติธรรมให้จิตใจสงบ และใช้สมาธิบำบัดเป็นต้นค่ะ แต่คลิปนี้เราขอนำเสนอทางเลือกที่ไม่เจ็บปวด เป็นการดูแลรักษาแบบธรรมชาติอีกวิธีหนึ่ง ด้วยการกินอาหารเสริมและกาแฟ ซึ่งช่วยปรับสมดุลให้ร่างกาย ให้สามารถต่อสู้กับโรคมะเร็ง และโรคต่างๆได้ โดยมีผลงานวิจัยรองรับ จึงได้สินค้าในราคาย่อมเยา แต่คุณภาพคับแก้ว ฝีมือคนไทยมาแนะนำให้ท่านลองรับประทานดูสัก 3-6 เดือนขึ้นไปนะคะ นั่นก็คือน้ำมันอินคาออยล์มีโอเมก้า 3 และกรูชากาแฟค่ะ น้ำมันอินคาออยล์ไม่มีกลิ่นคาว แต่หอมกลิ่นส้ม จะใช้หยดใส่ปากใต้ลิ้น หรือหยดใส่อาหารรับประทานก็ได้ มีแบบน้ำและแบบซอฟต์เจล ในน้ำมันอินคาออยล์อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 6 และ 9 จากพืชธรรมชาติ มีโอเมก้ามากกว่าปลาทะเล 4-5 เท่า ช่วยลดคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ ลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคมะเร็ง ลดอาการไขข้อเสื่อม ปวดข้อ ลดความดัน เบาหวาน บำรุงสายตา และระบบประสาท บำรุงตับและตับอ่อน ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ และต่อต้านอนุมูลอิสระ รับประทานได้ทั้งครอบครัว ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ ส่วนกรูชากาแฟก็คัดสรรเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า เป็นกาแฟสดคั่วบดละเอียด ด้วยเทคโนโลยีแบบไมโครกราว เพื่อคงความหอมและคุณสมบัติไว้ครบถ้วนของทุกเมล็ดกาแฟ อุดมไปด้วยสารสกัดดีๆจากธรรมชาติ เช่น เทอร์ปีนจากกัญชง ช่วยให้ร่างกายสดชื่น ผ่อนคลายระบบประสาท เปลือกสน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ผิว อินูลิน ช่วยฟื้นฟูระบบขับถ่าย ป้องกันโรคลำไส้อักเสบ หญ้าหวานช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ไฟเบอร์ ช่วยรักษาสมดุลของลำไส้และระบบย่อยอาหาร ถั่วขาวช่วยเผาผลาญไขมัน ถั่วดำช่วยบำรุงสายตา และถั่วเหลืองช่วยบำรุงเลือด ไม่มีไขมันทราน ไม่มีคอเลสเตอรอล และน้ำตาล 0% อร่อยเข้มกลมกล่อมให้รสชาติเหมือนกินกาแฟสด แต่ไม่บีบหัวใจนะคะ ถ้าท่านสนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่ 094-8560323 094-8560323 น้ำมันอินคาออยล์ขนาด 40 มิลลิลิตร ราคา 590 บาท แบบซอฟต์เจลขนาด 500 มิลลิกรัม มี 30 เม็ด ราคาขวดละ 590 บาทเช่นกันค่ะ ส่วนกรูชากาแฟขนาด 240 กรัม มี 12 ซอง ราคา 690 บาท ถ้าหากสนใจอยากได้ส่วนลดและเงินปันผลคืนกำไรให้กับผู้บริโภค โทร 094-8560323 094-8560323 ค่ะ